หลายเรื่องทุกคนต้องมาวิเคราะห์กันอีกรอบหนึ่งกับธี่หยดสาม วันนี้ จะมาความลับมีการเผยภาพมาใหม่หนึ่งเฉลยภาพมาใหม่หนึ่ง ภาพ อยากรู้ไหมว่ามีภาพอะไรบ้างตามนั้นแหละ ผู้กำกับก็เหมือนเดิมแหละ ณัฐฤทธิ์ ยุทธบูรณ์จากผู้อำนวยการสร้างธี่หยด สามด้วยตนเอง นี่ จ่าอนงต้องมาเจอความลำบากของในซีซั่นธี่หยดสาม มีภาพสปอยอะไรบ้างวะ นี่เพิ่งปล่อยมาปล่อยวันอัปโหลดเต็มๆในวันที่หนึ่ง เดือนที่สิบตุลา แต่โดนเรื่องเลื่อนไปเป็นที่หนึ่ง จากวันที่ยี่สิบห้ากว่าๆของธี่หยดสาม ยังมีสมิงเขาฝานเขาฝางมายังไม่พออีกอะต้องมาเจอกับ อะไรวะเขาเรียกว่า งูนี่อีกอะ พี่ยักษ์ต้องมาเจอกับอนาคอนด้าอีก กับตัวละครหนึ่งที่คุณอาจรู้ คือสมิง เขา ขวาง ถ้าใครรู้เนื้อหาเพิ่มเติมก็ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันนี้กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาอัปโหลดอัปเดตเอ๊ะ อัปเดตข้อความให้ รู้อีก ไปละครับ